สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมใน EP นี้นะครับเราจะมานับคลื่น VGI กันนั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมเลยเนาะให้เราปรับเป็น time frame month ก่อนนะครับแล้วก็ย้ำเสมอว่าอย่าปรับสูงกว่านี้นะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้ข้อมูลมันแบบว่ามันหายไปเยอะเกินไปนะครับในกรณีถ้ากราฟเราแบบเกิดมาไม่ถึงแบบ 20 ปีอย่างเงี้ยฮะ time frame month ก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ถ้ามันเกินกว่านั้นก็เช่นแบบพวกแบบว่าดาวโจนส์อะไรพวกเนี้ยนะ ปรับเป็นแบบสัก time frame สัก6 month อะไรเงี้ยก็น่าจะเห็นครบนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้มันนี่แหละโอเคครับเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะไม่ต้องเสียเวลานะครับกราฟแบบนี้นะครับค่อนข้างนับง่ายนะครับนับง่ายมากเลยนะครับอ่ะผมเห็นเนี่ยนะครับอย่างแรกมากำหนดแนวโน้มกันก่อนว่าเราเห็นอะไรบ้างอ่ะมันมีอะไรมันมีขาขึ้นใช่ไหม ขาขึ้นขึ้นมาขาหนึ่งแล้วก็ขาลงขึ้นมาขาลงลงมาตรงนี้นะครับเนี่ยนี่เป็นขาลงเนาะเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วกันนะครับ มีขาขึ้นแล้วก็มีขาลงใช่ไหมฮะ ถัดไปก็คือเราจะมาเจาะคลื่นข้างในว่าไอ้ขาคลื่นในขาขึ้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมเริ่มตรงนี้กันเลยเนาะนะก็เริ่มตรงจุดเริ่มต้นมันเลยเนาะเพราะว่ามันชัดเจนนะครับเนี่ยตรงเนี้ยมันเริ่มมามันก็วิ่งไปเลยนะครับแต่ตรงที่มันจะทำให้เรางงเนี่ยคือตอนที่มันเบรกลงไปนะครับส่วนใหญ่ถ้ากราฟเราคาดส่วนใหญ่ถ้าเรานับคลื่นเนี่ยเราคาดหวังให้ราคามันวิ่งขึ้นไปตลอดโดยเฉพาะตอนที่มันแบบว่า เพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นกราฟครับส่วนใหญ่เราจะคาดหวังให้มันวิ่งขึ้นไปเนาะแต่เนี้ยมันหลุดลงมานะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับตรงเนี้ยผมเห็นว่ามันมีโซนพักตัวนะครับกำหนดง่ายๆก่อนว่าเนี่ยพักตัวมันมีเทรนใช่ไหมมีเทรนตรงนี้ขึ้นมานะครับมีเทรนเสร็จอ่ะมีพักตัวพักตัวเสร็จปุ๊บก็จะต่อด้วยเทรนอีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้หรอกว่าเทรนมันจะจบยังไงเดี๋ยวผมต้องไล่ segment อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะผมก็เนี่ยตรงนี้ มีอะไรมี M1 ตรงนี้ใช่ไหม M1 ตรงนี้นะครับ เป็น ใหญ่หน่อยแล้วกันM1 นะครับ M1 ตรงนี้หรือ M1 ตรงนี้ดีเดี๋ยวผมเช็คก่อนถ้าสมมติว่าผมให้ M1 ตรงนี้ใช่ไหม M1 เนี่ยจะอยู่ในสถานะของ mono wave นะครับจะไม่ได้มีการแบ่งย่อยแสดงว่า M2 ก็จะมีการแบ่งย่อยแทนถูกไหมนะครับ M2 อาจจะอยู่ตรงนี้แทน เนี่ย M2 อาจจะอยู่ตรงนี้ เพื่อวิ่งขึ้น M3 อ่ะอันนี้แบบ assume ง่ายๆก่อนอนุมานแบบง่ายๆก่อนลองแบบเทียบกราฟดูนะครับแต่ถ้า M1 อยู่ตรงนี้ M2 ก็จะอยู่ตรงนี้ได้ไหม นะครับถ้า M1 อยู่ตรงนี้มันแสดงถึงว่า M1 มีการ subdivide ใช่ไหมครับ M2 ก็จะไม่ได้มีการ subdivide แล้วก็จะวิ่งขึ้นไปเนาะ นะครับแล้วก็ผมบอกเสมอว่าถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็นไปได้ถ้าต้องมีการตัดสินใจว่าจะนับยังไงเนี่ยผมจะให้ M2 เนี่ยมีการ subdivide มากที่สุดเพราะมันคือคลื่นพักตัวนั่นเองก็ผมก็จะย้าย M1 ไว้ตรงนี้เนาะนี่ตรงนี้ นะครับ โอเคต่อไปก็คือลองใช้ trend line ดู M2 นะครับจะจบตรงไหนนะครับจะจบตรงนี้ได้ไหมลองวัดดู trend line 02 ง่ายๆเลยเนี่ย trend line พอมันวิ่งขึ้นไปใช่ไหมนะครับวิ่งขึ้นไปปุ๊บมันวิ่งขึ้นไปก็จริงแต่ว่ามันลงมาเบรกต่ออย่างเงี้ยแสดงว่า M2 ยังไม่จบนะครับไอ้ตรงเนี้ยถ้ามันจบ M3 จริงๆเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นไปเลยนะวิ่งขึ้นไปเลยนะครับหลายคนจะสงสัยว่าเอ้าเนี่ย ราคามันวิ่งขึ้นไปแล้วนี่นะครับใช่ฮะในตอนนั้นเนี่ยราคามันจะวิ่งอย่างนี้ก็ได้แบบนี้ถูกไหมมันได้แต่ตอนนี้กราฟมันเฉลยออกมาแล้วว่าไอ้พวกเนี้ยมันคือโซนพักตัวทั้งหมดดังนั้นตรงเนี้ยจะไม่ใช่ M1 M2 M3 แต่มันจะเป็นแค่ M1 ใหญ่นี่ก็เป็นอาจจะเป็นชุดย่อย A B C อะไรสักอย่างหนึ่ง M2 จบตรงนี้ไม่ได้อ่ะย้ายมาตรงนี้แทน ตรงนี้ได้ไหมนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะฮะเนี่ยตรงเนี้ยได้เลยฮะตรงเนี้ยเพียงแต่ราคาเนี่ยเห็นไหมว่ามันมีการลงมาแตะเป็นไส้เนาะเป็นไส้เน่าๆตรงนี้แล้วค่อยวิ่งขึ้นไปนะครับซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะพิจารณา เดี๋ยวผมจะลองวิเคราะห์ดูอีกทีหนึ่งว่าผมจะนับยังไงนะครับ สมมติว่า M2 จบตรงนี้ใช่ไหมข้างในมันก็จะเป็น A B แล้วก็ขา C นะครับ เป็นอย่างนี้เนาะเป็น A B C เป็น flat นะครับ เป็น flat ส่วนตรงนี้ตรงนี้นะครับถัดไปก็จะเป็น M3 ถูกไหมข้างบนเนี่ยก็จะเป็น M3 แหละ X segment ตรงเนี้ยก็จะเป็น M3 วิ่งขึ้นไป M3 วิ่งขึ้นไปตรงนี้นะพอมันถึงยอดตรงเนี้ยราคาก็ตบกลับลงไปเลยนะครับแล้วก็ break low ลงไปเลยเดี๋ยวตรงเนี้ยผมมานับอีกทีหนึ่งผมเอาแค่ขาขึ้นตรงนี้ก่อน โอเคก็เนี่ยราคาวิ่งขึ้นมาใช่ไหมผมเห็นว่ามันมีพักตัวอยู่2 phase ก็คือตรงนี้ กับตรงนี้ นะเนี่ยมี2 phase ส่วนที่เป็นเทรนด์ก็มี 1 2 3 มี3 phase ที่เป็นเทรนด์แล้วก็พักตัวเนี่ยแล้วก็เนี่ยพักตัวเนี่ยมีอยู่2 phase trend มีอยู่3 phase นะครับเนี่ยแสดงว่าเนี่ยมันคือลักษณะของอะไรของ impulse ใช่ไหมนะครับเราลองเช็คด้วยกฎ impulse ก่อนนะครับอ่ะ M1 ขึ้นมา M2 พักตัว M3 ลง M3 ขึ้นไป M4 พักตัว M5 ขึ้นไป M3 สั้นที่สุดไหม M3 ไม่สั้นที่สุดนะครับเนี่ยลองวัดดูก็ได้เนี่ย นะครับเนี่ยวัดดู เนี่ยเกินเห็นไหมเกิน 100% แต่มันไม่ได้ขยายนะครับมันคือพวก impulse เนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่มันจะไม่ขยายนะครับก็ได้มัน คือ ในตำรามันจะมีเรื่อง extension rule ใช่ไหมกฎในการขยาย มันจะแบบบอกว่า M3 เนี่ยต้องขยายเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับแต่บางที M3 มันไม่ขยายก็ได้ มันไม่ถึง 161.8% ของ M1 ก็ได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยคลื่น3ตรงเนี้ยไม่ถึงก็ได้ก็จบได้เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ <coughs> นะครับโครงสร้างโดยรวมเนี่ยมันถูกต้องแหละ2กับ4มีการสลับกันอะไรประมาณนี้ถูกต้องหมดแหละนะครับมี5 segment เนี่ยเป็น impulse ได้เลย ต่อไปคือเรื่องของ trend line พอผมพาด trend line แล้วเนี่ยนะครับ ผมขอย่อยไปสัก time frame week แล้วกันจะได้เห็นโครงสร้างชัดเจนขึ้นนะครับเห็นไหมว่าตรง M3 อะนะฮะ นะครับราคามันซับซ้อนเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย มันวิ่งแบบซับซ้อนยึกยือขึ้นไป นะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นข้อสังเกตว่าตรงนี้น่าจะไม่ใช่คลื่น M3 นะครับไม่เชิงว่าไม่ใช่คลื่น M3 ไม่ใช่คลื่น segment ที่ 3 ของ impulsion ก็คือเนี่ยเป็น 1 ใช่ไหม1 2 3 นะครับอย่างเงี้ยไม่ใช่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีความ slope เห็นไหมนะฮะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยพฤติกรรมราคาปกติโดยทั่วไปของมันนะครับคือ M1 จะขึ้นมาปุ๊บ M2 ลงมาปุ๊บพักตัวไอ้ segment ตรงเนี้ยมันจะขึ้นไปแรงมากแบบว่า พุ่งขึ้นไปเลย เพราะว่ามันคือ segment ที่ 3 ถูกไหมนะครับแต่ประเด็นคือไอ้ตรงเนี้ยที่มันพุ่งขึ้นมาเนี่ยมันมีความช้า แล้วสังเกตว่าพอเราพาด trend line เนี่ยเห็นไหมนะครับมีความไม่ชัดเจนของการพาด trend line เพราะอะไรเพราะว่าโครงสร้างเนี่ยมันก็ลงมาแตะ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 แล้ววิ่งอย่างเงี้ยมันแสดงถึงความแบบความเอื่อยนะครับในช่วงนี้นะครับดังนั้นผมจะมองว่าตรงเนี้ยไม่น่าใช่ M3 ของ impulsion มันจะเป็นแค่เพียงคลื่นอะไรบางอย่าง แสดงว่า M2 อาจจะไม่ได้จบตรงนี้ ผมก็ลองพาดอีกทีหนึ่งอ่ะจบตรงนี้ได้ไหมอ่ะตรงนี้ได้ ถ้า M2 จบตรงนี้แทน ถ้า M2 จบตรงนี้แทน ตรงนี้ก็จะเป็นคลื่น D เพื่อลงขา E นะครับเนี่ยเห็นไหม ก็วิ่งขึ้นไปเลย ตัวนี้ก็จะเป็นแค่คลื่น A B เพื่อขึ้นขา C แค่นี้เองนะครับ หรือตรงนี้อาจจะเป็น 1 2 3 4 5 5 แบบเป็น 1 ขยายก็ได้เนี่ยเห็นไหมว่าตรงนี้มันจะมีคลื่นพักตัวอยู่ เดี๋ยวผมลองซูมเข้าไปใน time frame day เห็นไหมเนี่ยมันจะมี 1 ใช่ไหม1 ขึ้นมา พัก 2 ขึ้น 3 ลง 4 ขึ้น 5 ขึ้น 5 นะครับ แบบนี้ก็ได้เนี่ยอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ 1 2 นะครับ 3 4 เพื่อขึ้นคลื่นที่ 5 เนี่ยเห็นไหมนะครับ เป็นลักษณะของเวจเนาะเป็นแบบว่าแหลมๆขึ้นไปเป็นปลายแหลมๆนะครับเนี่ยเห็นไหมแบบนี้ก็นับได้เลยเนี่ยก็เป็น 1 2 3 4 5 ได้เลยเนาะนะครับหรือจะนับเป็น A B C ก็ได้นะครับไม่มีความต่างกันเท่าไหร่ เพราะว่าโครงสร้างมันผิดดีกรีอยู่แล้วฮะตรงเนี้ยมันค่อนข้างเล็กนะอาจจะมองเป็นคลื่นย่อยก็ได้จริงๆแล้วเนาะนะครับเนี่ยก็เป็น A B เป็น M1 A B C D E จบ M2 เพื่อขึ้น M3 ที่เป็น 1 2 3 4 5อ่ะขาขึ้นจบไปเนาะนี่ขาขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยมีการเบรกลงมานะครับ confirm break ตรงนี้เนาะเนี่ย low ตรงนี้ มีการเปลี่ยนเทรนลงมา เพราะว่าถ้ามันจะขึ้นต่อเนี่ยก็คือต้องเป็นเรียกว่าไงฮะเป็นการยก high ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะแต่เนี้ยคือมัน break low นะครับถ้า SMC ก็จะแบบเป็น change of character นะครับเป็นการเปลี่ยนเทรนนะครับตรงนี้มีการวิ่งลงมานะครับผมกำหนดตรงนี้ก่อนเป็น M ใหญ่ ผมยังไม่กำหนดว่าจะเป็น M1 ใหญ่ M2 ใหญ่นะยังผมให้เป็น M เป็นแนวโน้ม 1 1เฉยๆนะครับราคาวิ่งลงมาตรงนี้นะครับวิ่งลงมาพรวดเลยตรงเนี้ยนะการวิ่งลงมาแรงๆอย่างเงี้ยนะครับมันแสดงถึงการเช็คจบนะครับการที่ราคามีการวิ่งเป็นเทรนด์ขึ้นมาอย่างนี้แรงๆขึ้นมาอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นมีการวิ่งตบกลับลงมาเป็นเทรนด์อีกทีหนึ่งมันแสดงถึงการเช็คจบของพฤติกรรมราคานะครับเนี่ยเป็นการเช็คจบ วิธีการสังเกตง่ายๆคือ เมื่อไหร่ที่เป็นวิ่งลงมาแรงๆอย่างเงี้ยเป็นการเช็คจบระดับหนึ่งนะครับ completely retrace ขาตรงเนี้ยเช็คจบเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะดำเนินขาลงต่อไปอ่ะผมก็มาแบ่งก่อนว่าผมเห็นสวิงอะไรบ้าง ตรงเนี้ยผมเห็นว่ามันมีการพักตัว ตรงเนี้ยยังไม่รู้หรอกว่ามันจะนับยังไง แต่ผมเห็นว่าตรงเนี้ยมีการออกข้างนะครับ ตรงนี้ด้วยเนี่ย ตรงเนี้ยผมยังไม่แน่ใจว่าจะนับยังไง แต่ผมเห็นว่ามันเป็นการพักตัว และตรงเนี้ยก็กำลังวิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะวิ่งขึ้นเพื่อพักตัวแล้วลงต่อหรือเปล่า หรือจะวิ่งขึ้นเพื่อพักตัวแล้วขึ้นต่อเป็นแนวโน้มใหม่ ผมยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ segment กันก่อน เราจะได้รู้นะครับ มา ผมจะให้ตรงนี้เลยเป็น M1 ง่ายๆเลยเนี่ย M1 ลงมาปุ๊บ M2 จบตรงไหนดี มันมี M2 อยู่ 3 จุด ตรงนี้ ตรงนี้ และตรงนี้ หรือตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวเราดูด้วยกัน อ่ะ สมมุติว่า M1 เป็น อ่ะ สมมติ M2 จะจบตรงนี้ จบได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้ เพราะว่า M1 เนี่ยเป็น mono มาแล้ว M2 ต้องมีการ subdivide ต้องมีการแบ่งย่อย แสดงว่า M2 จบตรงนี้ไม่ได้นะครับ อ่ะ พอถึงตรงนี้ M2 อาจจะเป็น A B C มีการแบ่งย่อยไหม มีแล้ว แต่มีเรื่อง trend line มาเกี่ยว เนี่ยเห็นไหมพาดดู M3 เนี่ย สมมติว่า M3 มันวิ่งใช่ไหมเนี่ย มันวิ่ง แต่มันยังลงมาเบรกอยู่เลยเห็นปะมันยังขึ้นไปเบรกเนี่ย แสดงว่า M2 ไม่ได้จบตรงนี้ เราย้ายมาไว้ตรงนี้แทน นี่ตรงนี้ มาไว้ตรงนี้แทน M2 จบปุ๊บนะครับมาแตะตรงนี้ปุ๊บเราวิ่งลงเลย ไม่ลงมายุ่งนะครับไม่มี M3 ไม่มีการขึ้นไปยุ่ง แสดงว่าตรงนี้อาจจะจบเป็น M2 ได้นะครับต่อไปคือตรงนี้นะครับตรงนี้เกี่ยวไหมตรงนี้เกี่ยวไหมนะครับตรงนี้ถ้าสมมติว่าเรามอง M2 ตรงนี้ใช่ไหมนะครับสมมติว่าเราให้ M2 ตรงนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยมันจะเป็นรูปแบบลักษณะที่เป็นลงเป็นขาหนึ่งมันจะเป็นรูปแบบลักษณะที่เป็นขึ้นเป็นขา M1 พัก M2 นะครับก็ขึ้นเป็นขาลงแล้วขึ้นอย่างนี้นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันเล็กเกินไปตรงเนี้ยจะเป็นขาสุดท้ายถูกปะเพราะว่ามันจะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อแล้ว แต่ตรงเนี้ยมันเล็กเกิน ดังนั้น M2 เนี่ยไม่ได้จบตรงนี้นะครับ M2 จะจบตรงนี้แทน นะครับข้างในเนี่ย สังเกตเนี่ยมีกี่ segment มี 1 2 3 4 5 5 segment ใช่ไหม ลักษณะ5 segment ที่มีความเท่าๆกันอย่างเงี้ยมันคือ triangle นี่พลาดไปเลย triangle ง่ายไหมง่ายเนาะนะครับเนี่ยเป็น A ใช่ไหม A B C D และขา E นะครับเป็น contracting triangle เป็น A B C D E ลงมานะครับทีนี้ต่อไปก็คือ M3 จะจบตรงไหน M3 จะจบตรงนี้ หรือเปล่า low ตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็น X wave หรือเปล่า หรือจะจบตรงนี้ นะครับแล้วตรงนี้เป็น X wave หรือว่าเป็นคลื่นใหม่อะไรก็แล้วแต่หรือเปล่านะครับ อ่ะอย่างแรกเนี่ยถ้าสมมติว่าให้ M3 จบตรงนี้ใช่ไหม แสดงว่าตรงนี้จะเป็นคลื่นพักตัวถูกไหมฮะ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกว่าคลื่นพักตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าไอ้เทรนด์ที่มันอยู่ติดๆกันน่ะมันจะเป็นดีกรีเดียวกันไหมก็คือสมมติยกตัวอย่างนะ มีการวิ่งขึ้นมาพักตัวออกข้างใหญ่ประมาณหนึ่งแล้วมีการวิ่งขึ้นไป พักตัวเล็กนิดนึงแล้วค่อยขึ้น เราจะนับว่านี่เป็น 1 2 3 4 เล็ก ๆ ตรงนี้เพื่อขึ้น 5 หรือเปล่า ก็ไม่ถูกไหมครับ เพราะมันเล็กเกินไป ดังนั้นไอ้ตรงพักตัวนี่แหละ เราจะใช้มันเป็น key ในการแยกว่าไอ้ตรงที่มันเป็นพักตัวตรงเนี้ยเราควรจะแบ่งให้มันเป็น3 segment ก็คือแบบเป็น 1 2 3 อย่างนี้ หรือจะเป็นแค่ M1 แบบ M M M เดี่ยวๆไปเลย ก็คือ mono เดี่ยวๆไปเลยนะครับ ซึ่งไอ้ตรงพักตัวเนี่ยจะเป็นตัวแยก นะครับ ถ้าใครที่เป็นนักเรียนในคอร์สเนี่ยจะรู้วิธีการใช้ของแกน box เนาะที่ผมสอนไปเนี่ยเราใช้แกน box อย่างนี้นะครับ ปรับตั้งค่าตามนี้เนาะ เราก็ลากมานะครับ คลุมให้มันครบนะครับ คลุมให้มันครบเลย แล้วเราก็ลากมา ยกขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหม นะ x wave เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยสมมุติว่าเนี่ยเป็น x wave ใช่ไหมเป็น A B C X ตรงเนี้ยมันไม่ถึงขั้นต่ำของการเป็นดีกรีเดียวกันด้วยซ้ำดังนั้นตรงเนี้ยผมจะตัดไปเลยว่าตรงเนี้ยมันเป็นดีกรีย่อย มันไม่ใช่ดีกรีเดียวกัน นะครับ ตรงนี้ผมก็จะให้เป็น M3 จบตรงนี้แทน เนี่ยตรงเนี้ย low นี้แทนนะครับ มันอาจจะยังไม่จบก็ได้ มันจะฟอร์มตัวลงต่อก็ได้ แต่ตอนเนี้ยนะครับ ราคาเนี่ยก็มีการวิ่งขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็สามารถ assume ว่าอาจจะจบแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูความเป็นไปได้ต่อไป อ่ะ โครงสร้างโดยรวมก็คือเนี่ย เป็น M1 M2 M3 นะครับ ขึ้นมาเป็นขาขึ้นตรงเนี้ยนะครับ เป็น M ขึ้นมานะครับ รูปแบบภาพรวมแบบทั้งหมดเนี่ยยังไม่รู้หรอกเป็นอะไร มันใช้เวลาหลายปีในการ confirm นะครับ ตั้งแต่ปี 2023 ตั้งแต่เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปี 2013 ตอนนี้จะสิ้นปี 2024 แล้วนะฮะนะครับ เราต้องรอดูว่าพฤติกรรมโดยรวมเนี่ยมันอาจจะฟอร์มเป็นรูปแบบอะไรบางอย่างนะครับ อาจจะเป็น M1 A B C เพื่อขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นไง เพราะว่าไอ้ตรงประเด็นตรงนั้นอ่ะมันใช้เวลานานที่จะฟอร์มตัวแล้วเราถึงจะรู้ แต่ตอนเนี้ยราคาเนี่ยมันฟอร์มแค่นี้เราก็เอาแค่นี้เราเทรดได้นะครับ เพราะโครงสร้างเนี่ยมันในภาพย่อยอ่ะมันเห็นชัดนะครับ แค่นั้นเองอ่ะเราก็ซูมย่อยไป time frame week แล้วกันเนี่ย ข้างในนี้ก็เป็นแค่ A B C ธรรมดานะครับใน A B ขา C เนาะต่อไปก็คือเงื่อนไขต่อไปมีอะไรบ้างนะครับ เงื่อนไขถัดไปเนี่ยก็คือสมมุติว่า M3 ยังไม่จบ มันจะเป็นอะไรยังไงได้บ้าง M3 ยังไม่จบก็จะเป็นอะไรบ้างอ่ะสมมุติว่า M3 เนี่ยลงมาเนี่ยยังไม่จบ M3 นี้นะยังไม่จบ มันก็จะเป็นลักษณะของ X wave เพื่อลงเป็นขา A B C ลงไปอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยอาจจะลงแบบเหลือศูนย์นะอาจจะไม่ติดลบขนาดนี้แต่ก็จะเหลือศูนย์ศูนย์อะไรเงี้ยนะครับเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับแต่ทีนี้อีกความเป็นไปได้หนึ่งก็คือว่า M3 อาจจะจบไปแล้วนะครับ ก็คือตรงเนี้ยที่มันวิ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันเป็นการเช็คจบ M3 นะครับ M3 เป็นขึ้นมาเป็น M1 เนาะ M1 ขึ้นมาแรงๆเนี่ยเป็นการเช็คจบ M3 ก็เหมือนตรงนี้เลยเนี่ยมันลงมาแรงเป็นการเช็คจบเหมือนกัน ตรงนี้ขึ้นมาแรงๆก็เช็คจบเหมือนกันนะครับ M1 ตรงนี้เพื่อฟอร์มเป็น M2 เพื่อที่จะขึ้น M3 เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมเพื่อฟอร์ม M2 เพื่อขึ้น M3 นะครับอาจจะดูไม่ออกนะครับหลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออก ผมจะยกตัวอย่างกราฟ SUI USDT ให้ดู นะครับ USDT เนาะตรงเนี้ย สัก time frame นี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยราคามันลงมาใช่ไหม ลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ต้องสนใจโครงสร้างอะไรทั้งนั้นเลยฮะลงมาปึ๊บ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 มีการวิ่งขึ้นไป break high ตรงนี้ confirm เช็คจบ แล้วมีการฟอร์มตัว เพื่อที่จะวิ่งขึ้นต่อ อันนี้คือผมก็ forecast ไว้ตั้งนานแล้วเนาะว่ามันจะขึ้นนะครับเนี่ยมันก็วิ่งขึ้นไปเหมือนกับกราฟเมื่อกี้เลยนะครับ VGI นะครับเหมือนกันเป๊ะเลยก็คือเนี่ยเรารอว่า M2 อาจจะฟอร์มตัวเพื่อขึ้นต่อหรือเปล่านะครับหรือในกรณีหาก M3 ยังไม่จบ มันก็จะฟอร์มเป็น X wave เพื่อลงต่อ เงื่อนไขการเป็น X wave ก็คือว่ามันห้ามเกิน 61.8%นะครับถ้ามันวิ่งขึ้นไปเกินตรงนี้เมื่อไหร่ ผมจะตัดมุมมองการเป็น X wave ออกไปเลย และจะให้มันเป็น M1 M2 เพื่อขึ้น M3 แทนนะครับแต่ถ้าในกรณีถ้ามันยังเป็นอย่างเงี้ยอยู่เนี่ยมันอาจจะฟอร์มเป็น A พัก B เพื่อขึ้น C ทิศหนึ่งแล้วก็เพื่อลงต่ออย่างเงี้ย มันก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรายังไม่รู้เดี๋ยวเรารอว่าตรงเนี้ยมันจะจบได้ไหมนะครับอาจจะมีเพื่อนๆถามว่าเนี่ยเอา X wave เนี่ยนะครับมันต้องมีความเป็น corrective ไม่ใช่หรอทำไมตรงเนี้ยมันมีความรุนแรงนะครับคำตอบก็คือว่าแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่ามันจบแค่นี้ถูกปะมันอาจจะเป็น M1 ของ X wave ก็ได้เนี่ย M1 พักตัวเป็น B เพื่อขึ้นเป็นขา C เพื่อลงต่ออย่างเงี้ยก็ได้นะครับดังนั้นเรายังไม่รู้เรารอดูนะครับ ก็ ภาพรวมนะครับ ของ VGI เนี่ยมีแค่นี้เลยไม่ได้ยากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากจะให้ผมนับตัวไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกมานับแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรกับการนับของผมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ